ブランとノワールのショータイムです。ノワールとブランのショータイムです。
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดเป็นแพ็คคู่สินค้าขายพ่วงนะนั่นก็คือน้องนัวก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องเรากันก่อนนะครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆผมจะมาพูดถึงตอนที่ผมใช้งานแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวละครในเกมนะโดยที่ผมอาจจะขอย้ำนิดนึงว่านัวเนี่ย reload ศูนย์จุดเจ็ด วิ ไวมากนะครับผมทีนี้เนี่ยนัวเนี่ยเป็นตัวที่มันเป็นส่วนผสมระหว่างชูก้าและเดรกครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลงลึก skill ให้นะครับว่าทำไมผมถึงเปรียบเทียบว่านัวเป็นลูกผสมระหว่างสองตัวนี้นะ skill ที่หนึ่งน้องนัวเนี่ยเมื่อน้องเนี่ยมีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยได้รับ Attack เพิ่มขึ้น สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แบบต่อเนื่องหมายความว่าถ้านัวเลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบเมื่อไหร่เนี่ยคือเพื่อนจะไม่ได้รับ buff ตรงนี้นะครับ อ่าโอเคอันนี้คือเราเริ่มมาสู้ในบอสใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู buff นะเห็นไหมครับว่าเรามีเครื่องรางนำโชคของน้องนัวซึ่งน้องเฮมเนี่ยได้อ่า attack เพิ่มขึ้น สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงโมเดอร์เนียด้วยนะก็จะได้เครื่องรางนำโชค อ่ะพอน้องนัวเลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบเห็นไหมว่าไม่มีเครื่องรางนำโชคแล้วโมเดอร์เนียก็ไม่ได้เครื่องรางนำโชคนะครับก็เข้าใจง่ายๆนะสำหรับ skill นี้ ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองนะครับเมื่อเราเข้าสู่ full burst เพื่อนทุกคนใช้คำว่าเพื่อนทุกคนนะจะได้รับความจุกระสุนสี่นัดนานสิบวิก็คือ max เด้งขึ้นมาสี่นัดนะครับผมปืนที่ได้กระสุนเพิ่มขึ้นสี่นัดเนี่ยมันจะมีอยู่สามปืนประเภทของปืนทั้งสามชนิดที่ใช้ buff พวกเนี้ยแล้วดีก็คือ sniper อลิส shotgun แรงๆเช่นกิลตี้ rocket launcher แรงๆที่เคลียร์หมู่เก่งๆเช่น Nihilister อ๋อโทษโทษโทษนี้ snipe นะรวมไปถึงตัว meta อันนี้เป็นข้อยกเว้นตัวเดียวนะรวมไปถึงตัว meta Scarlet นะครับผมเพราะว่า Scarlet เนี่ย max กระสุนเขามีแค่ยี่สิบนัดแต่ว่า base damage เขาโคตรแรงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ จุดศูนย์แปด ได้เพิ่ม สี่ นัดนี่คือ damage พุ่งเยอะพอสมควรเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมี buff ให้ด้วยนะ ก็คือ reload magazine ให้ฟรีนะครับ สามสิบสองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล ห้า นะ buff เนี่ยผมมีเทคนิคให้เพื่อนๆนะ ว่ามันมีวิธีการใช้ที่เหมาะกับสกาเลตมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ให้ดูนะ เป็นเทคนิคของผมเองนะครับสกาเลตของผมมีกระสุน เจ็ดสิบ นัดนะเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยเวลาการใช้เนี่ยสมมุติว่าเราสามารถควบคุม rotation ได้สมมุตินะอ่าผมจะให้สกาเลตเนี่ยฟันไปก่อน แล้วก็ค่อยให้แล้วค่อยกด burst น้องนัวเพื่อเด้งกระสุนให้กับสกาเลตเพื่อที่สกาเลตเนี่ยเขาจะได้ฟันต่อเนื่องนะครับผมอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะอ่าสมมุติว่าผมฟันไปใช่ไหมอ่าเหลือ สามสิบ นัด ผมกดน้องนัวปุ๊บเห็นไหมเด้งมา เด้งมาอีก สี่สิบ กว่านัด เป็น สี่สิบ กว่านัด อ่าและแม็กกระสุนเพิ่มขึ้นด้วย เป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับผม เข้าใจง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น buff เด้งกระสุนเนี่ยมันดีมากๆเลยนะสำหรับสกาเลตที่ base ของกระสุนน้องเนี่ยมันแรงนะ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ อ่าผมฟันไปสัก เหลือสัก สามสิบ ผมเด้งกระสุนปึ้งเห็นไหมผมฟันต่อได้ยาวๆ damage ไม่มีสะดุด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเด้งกระสุนนะ อันนี้เอาไปใช้ได้กับตัวละครอย่างเช่นอลงอลิสเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเราเราคุมได้อะนะ ต่อมาก็เป็น burst skill นะครับ burst skill เนี่ยจะโจมตีศัตรูทุกตัวนะ damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ถือว่าเบานะครับ ถ้าดูจาก damage เนี่ยเอาไว้เคลียร์กิกี้นะ ทีนี้เนี่ยเราต้องไปดู benefit ที่ได้จาก skill burst skill นะ ถ้าไม่มีบลองอยู่ในทีมก็คือน้องเขาอะนะ นัวเนี่ยจะแจกแม่นยำให้กับปืนลูกซองนะครับผม โดยที่อัตราแม่นยำจะเพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ แล้วก็ทำให้ตี weak point แรงขึ้น สิบหกจุดแปดเก้า นาน สิบ วินะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีบลองอยู่ในทีม เพื่อนทุกคนจะได้รับแม่นยำเพิ่มขึ้น สามสิบ วิ และจะตี weak point แรงขึ้น สามสิบ วิ weak point คือวงแดงนะครับผมเอาโอเค อันนี้ไม่มีน้องบลองในทีมนะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ
ダーリン、私の愛。
อ่ะอันนี้คือกระต่ายลงมาโดนศัตรูทุกตัว skill burst ของน้องเนี่ยคือ Finale นะ จะทำให้ shotgun เนี่ยได้แม่นยำกับอัตราส่วนขัดจังหวะ ซึ่งไวเปอร์เนี่ยจะได้ Finale เห็นไหม Finale ได้แม่นยำแล้วก็อัตราส่วนจังหวะ แต่ว่าไม่ได้บรรทัดสอง ก็คือ Finale มีแค่สองบรรทัด อ่ะทีนี้ผมมีน้องบองอยู่ในทีมนะครับ น้องบองอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าชูก้าเนี่ยมี Finale สี่บรรทัดไหม เห็นไหมเพื่อนๆ Finale มีสี่บรรทัด สองบรรทัดแรกคือชูก้าเขาเป็น shotgun เขาจะได้อ่าสองบรรทัดแรก แล้วมีแถมแม่นยำอีกเล็กน้อยสำหรับบรรทัดที่สอง แล้วก็อัตราส่วนขัดจังหวะเห็นไหมว่าเป็น buff สามสิบวิ โมเดเนียเนี่ยก็จะมี Finale เหมือนกัน แต่ว่าเป็น buff สามสิบ วิ จะไม่มี buff ที่ได้เฉพาะ shotgun อันนี้เข้าใจไม่ยากเนาะสำหรับเรื่อง buff นะครับผม ก็ง่ายๆ คือมีบองทำให้แจก buff ได้ค่อนข้างดี และ buff อัตราแม่นยำเนี่ยเหมาะกับโมเดเนียกับสกาเลตนะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยนะเอาโอเคเพื่อนๆทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ buff ระหว่างนัวและก็เดรกกับชูก้านะครับผม โดยเริ่มต้นที่เดรกกันก่อนนะอ่านัวเนี่ยถ้ามีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย skill ที่เลเวลห้านะอ่าจะ buff อยู่ที่ สิบจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ buff attack ที่ให้กับเพื่อนนะ เงื่อนไขมีแค่เลือดต้องสูงกว่า เจ็ดสิบ ส่วนเดรกเนี่ยถ้าเข้าสู่ใน full burst จะแจก attack ให้กับเพื่อน สิบจุดหนึ่งห้า ที่เลเวลห้านะ แล้วก็ได้แม่นยำด้วย ซึ่งถ้ามองเปอร์เซ็นต์ attack เนี่ยชนะเดรกนะครับในการแจก buff attack นะ ทีนี้นัวเนี่ยแจกแม่นยำให้กับเพื่อนด้วยนะครับ โดยที่แจกแม่นยำให้กับปืน shotgun เนี่ยที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะนาน สิบ วิ แล้วก็ตี weak point แรงขึ้นที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วินะ ถ้ามีน้องบองเข้ามาด้วยเนี่ยเพื่อนทุกคนได้รับ buff พิเศษเพิ่มขึ้นก็คือได้ทั้งแม่นยำแล้วก็ได้ทั้งตี weak point แรงขึ้น สามสิบ วินาที ซึ่งแม่นยำเนี่ยดีกับตัวละครอย่างเช่นสกาเลตและก็โมเดเนียด้วยนะครับผมถือว่าใช้กับตัว meta ได้ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าคุณเล่นทีม shotgun ล้วนเนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่าแม่นยำที่ได้เพิ่มขึ้นมาถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ตีถั่วๆเลเวลห้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ แล้วก็ตี weak point แรงขึ้นก็เหมาะกับการเอาไปตี Grave Digger นะ ก็ถือว่าดี ต่อมาเป็น buff กระสุนนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเข้าสู่ full burst นะครับผมนัวเนี่ยจะให้ max กระสุน สี่ นัดที่เลเวลห้านะ ได้ทุกคนนะครับผมและเด้งกระสุนให้ด้วยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ max กระสุนทั้งหมดนะครับ ในขณะที่ชูก้าเนี่ยเขาจะให้แค่เฉพาะ shotgun นะครับผมอยู่ที่ ห้า นัดกว่าๆนะ ผมตีเป็น หก นัดเลยก็ได้นะ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ buff shotgun โดยเฉพาะนะ แต่นัว buff ได้ทุกปืนนะครับผม แล้วเพิ่ม max กระสุน สี่ นัดเนี่ยสกาเลตชอบนะครับ แถมเด้งกระสุนให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นสกาเลตใครมี max กระสุนเยอะไปคู่นัวนี่คือทำ damage ได้ต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมาสรุปจุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็แนวทางในการจัดทีมของน้องนัวกันนะครับ จุดแข็งของน้องเนี่ยก็คือเป็น shotgun ที่ reload เร็วที่สุดในเกมเร็วจนผมรู้สึกว่าเลขมัน bug หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะไวจนไม่ต้องใส่ cube reload นะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำคิ้วไปเลยนะว่าคิ้วเป็นสิบแถมสองหรือไม่ก็เพิ่ม max กระสุนนะครับอยากใช้อะไรก็ใช้นะ ส่วนตัว shotgun ผมเชียร์เป็น สิบ แถม สอง นะครับ ไม่มีน้องบรองซึ่งเป็นน้องสาวก็สามารถเล่นได้นะ เป็นตัวที่จุดแข็งเด่นๆเนี่ยคือยืดหยุ่นครับผม ไม่มีน้องก็เล่นได้ไปได้กับหลายทีมนะครับชูก้าเดรกกิลตี้ทีม shotgun ก็เล่นได้ ทีมคู่บองก็เล่นได้ ตัวนี้ยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งเป็น buff ที่ใช้งานง่ายครับผมขอแค่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็แจก buff ตลอดทั้งเกมนะครับผมแล้วก็ Buff เพิ่มกระสุน ammo เนี่ยมันได้ทุกปืนซึ่งดีมากๆ ไม่เหมือนชูก้านะชูก้าแจกแค่ shotgun นะครับ ซึ่งอ่าผมแนะนำว่าอันนี้ผมผมแนะนำการอัพ skill เลยนะ เพราะไหนๆก็พูดถึงเรื่อง skill เพิ่มแม็กกระสุนนะ ก็คือ skill ที่ สอง ผมแนะนำว่าให้อัพ ห้า ขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าเลเวล ห้า เนี่ยมันจะเพิ่มกระสุน สี่ นัดนะครับ ถ้าอัพไม่ถึง ห้า มันจะเพิ่มแค่ สาม นะ ส่วนถ้าใครจะอัพให้มันเพิ่มกระสุน ห้า นัดเนี่ยต้องอัพไปถึงเลเวล เก้า นะ โอเคนะ แล้วก็อีกจุดแข็งหนึ่งที่ผมชอบนะ นั่นก็คือ Burst เด้งกระสุนนะครับผม มันเหมาะกับสกาเลตมาก ซึ่งผมได้ตัด footage ไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะ ถึงวิธีการใช้ Burst เวลาน้องกด Burst แล้วเด้งกระสุนให้กับทีมนะ อันนี้สุดยอดมากสำหรับถ้าเอาไปเล่นกับตัว meta อย่างสกาเลตหรือโมเดเนียที่อ่าไม่กด burst นะ เยี่ยมจริงๆ ต่อมาก็เป็นจุดอ่อนนะครับผมอ่ามีนัวไม่มีบองเท่ากับบาปนะครับผม แล้วก็ต้องเลี้ยงเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มี healer แล้วน้องโดนยิงตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย ถ้าคุณอยากได้ attack เนี่ยอาจจะอาจจะต้องรีรีด่านหรือรีบอสนะครับผมก็แต่แต่ส่วนตัวถ้าเล่นคู่น้องมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ แต่อันนี้มันเป็นเงื่อนไขเนาะแล้วก็ buff เด้งกระสุนเนี่ยมันถ้าสมมุติว่าคุณ auto หรือว่าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยจังหวะที่มัน reload อยู่แล้วคุณกด burst นัวเนี่ยมันไม่ได้เด้งกระสุนไงครับเพราะว่าเรากำลัง reload อยู่คุณพอเข้าใจไหมมันก็จะเท่ากับ buff เด้งกระสุนเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ก็คือ buff หายไปหนึ่งบรรทัดคิดง่ายๆอย่างนี้เนาะก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะรีด ดี พี เอส จัดๆก็คืออาจจะหน่วงไว้แป๊บหนึ่งนะครับต่อมาก็จะเป็นอ่า buff ยิง weak point เนี่ยก็คือขัดอ่าขัดจังหวะของบอสเนี่ยผมผมจะใส่คำว่า ดับเบิลยู พี นะมันใช้ได้กับบอสที่เปิดจุดแดงเยอะๆ ถึงจะดียกตัวอย่างเช่น Grave Digger เป็นต้นนะครับ หรือไม่ก็โหมด Co-op เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะเรียกว่า weak point มันจะเปิดมาเต็มจอเลยอะเออประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นอ่า อันนี้เป็นจุดอ่อนที่อยู่นอกเหนือจาก skill นะ ก็คือ เอฟเฟกครับผม skill แสบตามาก เล่นคู่บอง เล่นคู่นัว เล่นคู่โดโรธีเนี่ยผมบอกเลยว่าตาจะบอดนะครับผม และบอสบางตัวเนี่ยจุดแดง จุดแดงนี้ไม่ได้หมาย weak point นะ หมายถึงว่าเวลาเวลามอนมันยิงอ่ะมันจะกระพริบแสงแดงๆอ่ะมองยากมากเอฟเฟกต์บังไปหมดเลยนะ ก็สวยเกินไปนะสำหรับ skill นะครับ ส่วน Overload ผมแนะนำเป็น Attack เป็นอันดับหนึ่งคู่กับเพิ่มกระสุนนะ นอกนั้นก็เป็นอ่าเพิ่มแม่นยำ damage ธาตุ damage critical ได้หมดเลยนะ ไม่เอาชาร์จเร็วชาร์จแรงนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะจัด tier list น้องนัวนะครับผม โดยที่น้องนัวเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนที่ผมได้บอกนะ มันคือลูกผสมที่รวมหลายๆตัวเข้ามาด้วยกัน แถมเล่นง่ายด้วย อีกทั้งยังมีจุดเด่นเรื่อง reload ไว Buff attack ส่วนตัวผมนะ ดีกว่าเด็กเพราะว่าขอแค่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบ ให้ attack กับเพื่อนตลอดเวลา buff เพิ่มกระสุนก็ดีนะครับผมแถมมีอ่าประโยชน์ที่เล่นคู่น้องเขาด้วยก็คือ buff สามสิบ วิที่เพิ่มอ่า weak point กับอ่าแม่นยำนะ ซึ่งอันนี้เป็น buff ที่เป็นเหมือนของแถมอ่ะไม่ได้เป็น power spike อะไรให้กับทีมสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่เล่นคู่บองเนี่ยผมก็คิดว่าก็ยังเก่งอยู่ดีนะ และต่อให้เล่นคู่บองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งขึ้นมากขนาดนั้นนะครับ ก็คือเหมือนได้ buff เพิ่มนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นผมขอให้น้องอยู่ใน tier เอส เอส ครับผมยังไม่ถึง เอส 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 นะ ก็ก็เป็นตัวที่ดีอะสำหรับผมอะเพราะว่ามัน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 พอๆกับเดกกับชูก้าเลยอะ คือถ้าคุณไม่มีชูก้าคุณมีนัวคุณก็ไปผ่านเกรฟดิกเกอร์ได้ ผมว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรอะเพราะว่าไงมันก็เพิ่มอ่าจำนวนกระสุนให้กับทีม shotgun อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่มอัตราแม่นยำเพิ่มวิกยิง weak point ด้วย สุดยอดอ่ะเออตัวเนี้ยใช้ง่ายจริงๆนะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวน้องนัวพี่สาวของบองนะ ก็จริงๆ ตอนแรกผมจะทำเป็นรีวิวแพ็คคู่ไปเลยนะ แต่ว่าตัดคลิปมาแล้วเนี่ย ยาวมากเลยเพื่อนๆ ผมคิดว่าน่าจะต้องซอยคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าผมผมว่ามันยาวเกินไปอ่ะเออมันยาวตรงน้องบองเนี่ยแหละน้องนัวรีวิวค่อนข้างง่ายนะ ก็โดยรวมอ่าสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เป็นตัวใช้ง่ายครับผม แล้วก็ผมรู้สึกว่าในมุมมองผมอะโอเคกว่าชูก้า คือคือชูก้าเก่งอยู่แล้วนะ แต่แต่น้องนัวคือแบบมันมันกลมกล่อมกว่า เออช็อกโกแลตมันช่างอร่อยเหลือเกินนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครจะกดหาน้องนัว ผมขออวยพรให้เพื่อนๆได้น้องนัวไวๆนะครับผม เป็นตู้ที่ผมแบบผมพูดตามตรงนะ แบบหายนะมากๆสำหรับ ไอ ดี ผมนะ เพราะว่ากดแล้วไม่ออกจริงๆนะ ผมแบบน่าจะโดนไปร้อยกว่า roll อ่ะไม่ได้อะผมผมใช้ตั๋วทองแลกไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับผมหวังว่าคลิปรีวิวคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเห็นหรือว่าผมอ่ายังไม่ได้พูดในคลิปผมจะตอบให้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปรีวิวน้องบองนะครับผม คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม